เป็นไงเราได้เห็นไหมเหตุการณ์เป็นยังไง
คือตอนนั้นน่ะมิ้นก็อยู่ในสนามแล้วก็คือจังหวะที่หันไปดูใช่จังหวะที่หันไปดูก็คือเหมือนพี่เกดไปนอนลงพื้นแล้ว
เออ อ๋อเราเล่นด้วยใช่ไหม อืม
แล้วก็ จริงๆมินได้มีการกลับไปดูวิดีโอเหมือนกันทั้งของน้ำฟ้าแล้วก็ของมินจริงๆในวันนั้นอ่ะก็มีช็อตที่มินทำพี่เกดล้มเหมือนกัน
เออ อ้าว
ใช่แล้วแบบหนูก็เพิ่งเห็นเราก็ไม่รู้สึกตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเห็นก็คือก็ได้ทักไปหา
เออ อืม
ก็ได้คุยกับพี่เกดเหมือนกันแล้วก็คุยเรื่องน้ำฟ้าด้วยทักไปหาพี่เกดแล้วก็น้ำฟ้าเหมือนกันทั้งคู่คือแบบ
เออ
ก็ได้เห็นดราม่าเหมือนกันแต่ทั้งคู่คือแบบไม่ได้คิดอะไรเลยพี่เกดก็เข้าใจแล้วก็ทางน้องก็ได้เคลียร์เหมือนกัน
อ่า เอออย่างน้ำฟ้าเขาเครียดไหมเพราะแบบว่าคนก็มาถล่มเยอะเหมือนกัน
เครียดค่ะคือ วันนั้นมิ้น หลังจากที่พักเบรกแรกแล้วก็ไปเบรกสองก็คือได้เข้าห้องน้ำแล้วก็
ค่ะ
<laughs> ได้เข้าห้องน้ำทั้งกับน้ำฟ้าแล้วก็พี่เก๋แล้วก็น้องก็ได้ขอโทษอีกคือขอโทษตลอดแล้วน้องรู้สึกผิดมากแล้วจนแบบร้องไห้อ่ะ
อืม อืม <chuckles> เออ
เรามินก็สงสารแต่ว่าพี่เก๋ก็ บอกว่าแบบถ้ามันมีแบบปัญหาอะไรก็ทักพี่ได้เดี๋ยวพี่แบบช่วยคุยให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ
อืม อย่าง อย่างเหตุการณ์ตอนนั้นเขาได้บอกไหมแบบว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำหรือมันเป็นอารมณ์การเล่นที่จะต้องแบบ
เขาบอกว่าคือเขาอะน้องคือด้วยมิ้นเคยไปเล่นกีฬากับน้องแล้วก็น้องเป็นคนที่แรงเยอะน้องเป็นนักกีฬาวอลเลย์ด้วย
อ่าฮะ เออ
เล่นแบดด้วยอะไรเงี้ยแล้วจังหวะนั้นอะ คือน้องไม่รู้สึกตัวจริงๆแล้วก็พี่เก๋ตัวเล็กแล้วก็แบบตัวเบาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนทุกคนอาจจะเห็นว่าเหมือนน้องไม่สนใจแต่จริงๆแล้วคือน้องไม่รู้สึกตัวขนาดมิ้นยังไม่รู้สึกตัวเลย
อืม อ่าเออ อืมพอเราโฟกัสกับลูกฟุตบอลลูกแชร์บอลใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะมินก็ตกใจมันมีจังหวะที่เหมือน มินวิ่งไปแล้วพี่เกดล้มอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เราก็ไม่รู้
อย่างตัวพี่เก๋ไก่เขามีรอย ฟกช้ำอะไรในร่างกายไหมที่เราแบบว่า
ยังไม่ได้คุยค่ะแต่พี่เกดบอกว่า
อืม
เหมือนเขาโอเคแบบไม่ได้เป็นอะไร
อืมอย่างส่วนตัวเราก็ต้องระวังตัวมากขึ้นด้วยเวลาเล่นอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าด้วยจริงๆกีฬาทุกกีฬามันจะมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วด้วยความที่มินเป็นนักกีฬามินแข่งกีฬาก็เจ็บเหมือนกันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอด
อืม
แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนก็มองว่าเออเนี่ยมันเป็นกีฬาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเขาได้เข้าไปอ่านบ้างไหมอะไรเงี้ย
ได้เห็นบ้างแล้วคือตอนแรกอะสิ่งที่สำคัญคือหนูอะสงสารน้องน้ำฟ้าแล้วก็เป็นห่วงน้องมากเพราะว่าก็เป็นน้องรักอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้โทรไปคุยว่าแบบโอเคน้องเป็นไง
อ่าฮะ
จิตใจเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ได้บอกแบบคือได้คุยกับพี่เกดแล้วแล้วก็ ตอนนี้คือแบบพยายามแบบเดินหน้าต่อเพราะว่าน้องไม่ได้ตั้งใจค่ะ
สภาพจิตใจตอนนี้คือน้องก็คือดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
อยากบอกอะไรกับชาวเน็ตที่ยังแบบว่า
ยังมีดราม่าอะไรอย่างเรื่องนี้อยู่
ยัง move on ไม่ได้
ก็จริงๆอยากให้เห็นใจค่ะเพราะว่าจริงๆทุกคนคือเหมือนเป็นพี่น้องกันเราเล่นกันแบบ คือ เราพยายามแบบ entertain แล้วก็เล่นแบบแต่ละสีให้แบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆทุกคนไม่มีใครแบบอยากให้เกิดดรา หน้าอยากให้เห็นใจแล้วก็ช่วยแบบให้กำลังใจน้องแล้วก็พี่เกดด้วยทั้งคู่เลย
อ่ะพูดถึงงานกีฬาสีสนุกไหม <laughs> ทั้งหมดภาพรวม
สนุกค่ะแล้วก็คือ มิ้นท์อะเป็นนักกีฬาอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้
อ่า <laughs> ใช้แรงไปเยอะใช่ไหม
ใช้แรงเยอะมากแล้วก็ทุกคน
เราได้
energy แบบเต็มมาก
เราชนะกีฬาอะไรบ้าง มี
กีฬาอะไร
มีหลายคนว่าพี่มิ้นเป็นพี่คนสวย
ได้แข่งถือว่าได้แข่ง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออ แบบ
เออหนูแข่งกีฬาอะไรไปบ้าง
แบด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 
<laughs> เราเล่นทุกอย่างเหรอ มีแบดเออ
แบบดีพี่ดูอยู่
ชนะด้วยหรือเปล่า
ใช่
ก็
<laughs> เราเป็นนักกีฬานะเรา
แชมป์เนาะเราเป็นนักกีฬา
ใช่
ต้องมั่นใจ
ก็เกรงใจคือแบบเออหนูเล่นแบดกับพี่เอนจอยพี่เขาก็แบบตีแบบแรงมากใจสู้ทุกคนเลยค่ะ
<laughs> อ่า เออเออ เออกลายว่าสปิริตนักกีฬาออกมา
จริงแล้วอย่างพี่เอนจอย
คือหวังชนะอย่างเดียววันนั้น
คือมิ้นอะจะจอยจอยจอยกับทุก
อ่า
เราจอยจะ
คน
อืม
มีตำนานว่ามินไม่รัน เกิด
โอ้ย เห็นนะคะ
มันยังไงมันของของ อ่ะเราอยากพูดอะไรกับตำนานนี้คะ
คือ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า วิ่งก็ไม่น่าจะทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคปล่อยให้ทุกคนแบบเต็มที่เลย
อ่ะ เออเออเออก็คือเราใครทำได้ทำไปเราให้คนอื่นทำ
ให้คนอื่นเราทำน้อง
ประมาณนั้น <laughs> เรามีตัวแทนคือจริงๆวันที่ซ้อมอ่ะหนูได้คุยกับพี่พายแล้วก็พี่อุ้มว่าเดี๋ยวพอเขาเปิดเพลงปิดเพลงปุ๊บ
อ่ะ
เราวิ่งเข้าไปที่นั่งที่พักของแต่ละสีเลยคือไม่ใช่เก้าอี้นะคะแต่เป็นที่พัก
อ่ะ ที่พักเลย
ใช่สรุปวันนั้น
อืม
พี่อุ้มเป็นคนเดียวที่อยู่จนถึงรอบสุดท้าย
โอ
โอ้
ก็เลยโอเคให้พี่อุ้มเป็นตัวแทนไป
อ่า
เดี๋ยวเราจะนั่งพักเองอะไรอย่างเงี้ย
งานวันนั้นใครแบบสร้าง moment หวานที่สุดคะใน
จริงๆหวานทุกคู่
<laughs>
<laughs> หวานได้ทุกคู่เลยค่ะน่ารักมาก
เออ เราแต่ได้แต่นั่งฮอปใช่ไหมนั่งฮอป
ใช่ แต่จริงๆก็แบบงานนี้ก็คือทำให้แบบเหมือนผู้หญิงเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็ได้สนิทกันมากขึ้นด้วยเพราะว่า
<laughs> เออ
จังหวะช่วงงานช่องที่แบบจะได้เจอกันอย่างเงี้ยนานๆมากๆจะได้เจอที
อืม
เราได้เห็นคลิปไหมคะตำนานลิฟต์แท่งเดียววนทั้งแก๊ง
<laughs>
เห็นค่ะ
เราได้ร่วมแก๊งนั้นกับเขาได้ไหม
เราได้ร่วมลิฟต์มันเลย
ร่วมค่ะ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีจังหวะที่เราแบบไปซับหน้าเลยเราเล่นกีฬาไปแต่ละคนก็คือลิฟต์หายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ อ่า และนั่นคือของใครอะลิฟต์อันนั้น
เหมือนเจ้าของพี่หลิง <laughs> แล้วพี่
<laughs> หนึ่งแท่ง
เพราะ
หลิงก็
วน
พี่หลิงทาคนแรกไงพี่หลิงทาคนแรกแล้วก็วน
คือให้หมดเลย ใช่พี่หลิงเริ่มแล้วหลังจากนั้นพี่หลิงก็ถามว่าใครอยากเติมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครเอาไหม
ก็คือสาวๆอะต้องสวยกันทั้งหมด <laughs> ก็
ใช่ค่ะ
แล้วสีฟ้าก็เป็น
วัน
the winner เนาะ
ทาลิปออกกีฬาใช่
โอเค
<laughs> โอเค
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
อ่ะพี่มิ้นกล้องนี้นะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามอ่ะเต็มตัวอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ